โอเคครับผมก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ ตีห้าสามห้า ยี่สิบสาม <laughs> วันที่ยี่สิบสามเดือนแปดนะครับผมนะ เสียงพัดลมก็อาจจะแรงหน่อยนะครับ เปิดสองตัวนะครับ อ่า เอ่อวันนี้จะมาพูดอะไรเดี๋ยว ก็สวัสดีนะครับผมแสงอาจจะยังไม่พอนะฮะอาจจะดูมืดๆมัวๆหน่อยๆหน่อยนะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ คือตอนนี้ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ ก็คือประมาณตีห้ากว่าๆนะ ตอนนี้ก็คือผมถ่ายเนี่ย ก็ประมาณจะหกโมงแล้วนะครับผมจะหกโมงแล้ว แล้วก็เอ่อผมมาถ่ายดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่อารมณ์มันจะหายแล้วก็ลืมนะครับนะก่อนที่จะพูดต่อไปนี้คือการคิดวิเคราะห์นะครับนะของผมหรือว่าคนขับนะครับ ที่ ประสบการณ์หรือเคยผ่านมานะครับผมนะก็ขอพูดซะหน่อยครับ หลังจากที่วันนี้นะครับนะ วันนี้วันที่สิบสองนะครับทางสกูต้ามีการประกาศนะครับนะประกาศอย่างเป็นทางการไหมมันก็ประกาศตลอดอยู่แล้วนะครับ ประกาศหลายครั้งนะครับ แต่ว่าประกาศวันที่ยี่สิบสองนี่คือเอ่อประกาศเนื่องจากเขาบอกว่า สรุปคร่าวๆนะครับ คือมีการร้องเรียนว่าผู้ป่วยไม่ได้รับอาหารที่ตรงเวลา แล้วก็เอ่อ ก็ไม่ตรงเวลานะครับนั่นแหะประมาณนั้นแหะไม่ตรงเวลาเขาก็เลยปรับเปลี่ยนให้คนขับรับงานได้แค่หนึ่งตัวต่อคนนะครับนะหนึ่งตัว ต่อคนไม่ใช่หนึ่งชุดของอาหารนะครับหนึ่งตัวต่อคนครับ นะ อ่าเพราะว่าจะได้ส่งเร็วขึ้นถ้าจบแล้วยังมีงานเหลือก็สามารถกดได้นะครับนะแต่ว่าในความคิดของผมนะครับการเปลี่ยนกฎของสกูต้าเนี่ยเปลี่ยนตาม เปลี่ยนตามสถานการณ์มากกว่านะครับตั้งแต่แรกๆนะครับที่เขาเปิดมาที่ส่งอาหารให้ผู้ป่วยนะครับสามารถรับไม่จำกัดนะครับประมาณสี่ ห้า สี่งานครับสูงสุดสี่งานมั้งครับนะเออประมาณสี่งานแต่ว่าเขาก็แบกไปหมดก็อยู่ประมาณสอง สองงานประมาณสามงานกันแหละครับสี่งานแหละก็คือไปรับไปรับสองงานก่อนใช่ไหมก็คือแปดชุดอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบกแปดไปแต่งานยังค้างอยู่อย่างเงี้ย เออยังไม่รับเพราะว่าเออ บางร้านอ่ะคือยังปรับตัวไม่ได้ในการทำงาน ในการทำงานในการจัดส่งอาหารนะครับเพราะว่า มันเลทตลอดเลยนะครับประมาณเกือบครึ่งเดือนนะครับนะเออในแอปมีเอ่อไปรับแปดแต่มาเอ่อแต่อาหารได้สิบเงี้ยเกือบ เกือบตลอดอ่ะเกือบตลอดอ่ะผมได้อัดไว้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวหาก่อนนะครับหลังจากนั้นไม่นานกฎก็ ห้ามรับเกินสองตัวนะครับห้ามรับเกินสองตัวก็ ประมาณคนละหกชุดถึงแปดชุดนะครับนะ อืมสูงสุดนะก็ประมาณชุดหนึ่งอาจจะมีหกอาจจะมีสี่อาจจะมีแปดหรือว่าประมาณนั้นแหละครับผมนะ แล้วก็ต่อมาล่าสุดนะครับผมนะเปลี่ยนกฎอีกนะ ผมว่าทาง สกูต้าน่าจะอ้างมากกว่านะครับนะน่าจะลดภาระนะครับในการเอ่อ ขนส่งแล้วก็ คาระ ลดภาระลดภาระลดภาระรอบนะครับเพราะปกติเออคือเริ่มต้นวิ่งตอนแรกอ่ะเก้าสิบห้าบาท นะครับแล้วก็มีการประกาศว่าเอ่อจะลดเหลือแปดสิบห้าบาทนะครับแล้วก็เพิ่มแต่ละจุดสามสิบห้านะครับผมนะก็คือลดมาเรื่อยๆอ่ะอืม เพราะว่ามันก็เยอะจริงๆอ่ะเยอะเยอะมากแล้วก็มันไม่ใช่ความผิดของคนขับอย่างเดียวนะครับการที่สกูต้านะครับนะส่งงานมาใช่ไหมก็บอกตามตรงนะครับทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าจุดมันไม่ตรงสักจุดเลยนะครับผมทำให้เมื่อเราไปส่งปุ๊บ คนขับสามารถแก้ได้ใช่ไหมแล้วก็รอแอดมินเขาแก้นะครับ นะจากปกติอ่ะวิ่งอ่ะไปส่งอาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทปุ๊บเมื่อเราแก้เสร็จปุ๊บปิ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บจะเพิ่มมาประมาณสองร้อยสามสิบบาทนะครับนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะครับผมนะหนึ่งร้อยสามสิบอ่าจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกลายเป็นสองร้อยสามสิบแล้วมันมีงานสองตัวไงนะมันก็เพิ่มเอ่อเพิ่มที่สกูต้าต้องจ่ายขึ้นนะครับผมเขาเลยเอ่อ ให้เรารับตัวเดียวนะครับ เรารับตัวเดียวแต่งานเพิ่มจุดเพิ่มมากขึ้นตัวเดียวประมาณสี่ใช่ไหมมันก็เพิ่มเป็นแปดอะไรเงี้ยนะแล้วก็สกูต้าก็จะไม่ต้องจ่าย ค่าเริ่มต้นที่แปดสิบห้าเพิ่มนะครับนะเออ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ข้ออ้างบอกว่าลูกค้าหรือว่าผู้ป่วยต้องกินอาหารตรงเวลาผมก็ บอกตามตรงมันก็ดีนะครับที่ลูกค้า หรือผู้ป่วยเนี่ยกินอาหารตรงเวลาแต่ว่านะครับผมปัญหาหลักๆก็คือนะครับทางร้านนะครับนะ อืมนะฮะอาหารในแอป เอ่อให้เราไปรับอย่างเช่นแปดโมงนะครับผมเราก็ได้แปดโมงครึ่ง แปดโมงสี่สิบอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ายังไงมันต้องตามคิวอยู่แล้วแต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะมันไม่ใช่แค่เอ่อเอ่อไรเดอร์แค่คนสองคนนะครับมันมีเป็นสิบยี่สิบคนนะครับเข้าไปรับเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางทีเอ่อคนมันเยอะคิวเจ็ดสิบแปดสิบคิวนะครับผมนะ เอ่ออันนี้คือเป็น เหตุผลที่มัน มันอ้างมันอ้างไม่ขึ้นนะครับผมว่าเอ่อ เอ่อลูกค้า <laughs> มันมันมันพลาดตั้งแต่จุดแรกแล้วครับว่าลูกลูกค้าต้องรู้นะผู้ป่วยต้องรู้นะครับว่าคนป่วยเยอะนะครับแล้วก็การต่อคิวเนี่ยมันนานนะครับนะเออมันนานแต่ว่าในแอปเขาก็บอกอยู่แล้วให้ส่งภายเสร็จภายในสองชั่วโมงใช่ครับเสร็จภายในสองชั่วโมงในสองชั่วโมงนั้นถ้าเราได้รับเอ่อ แปดชุดแปดชุดปกติผมรับแปดชุดอยู่แล้วนะก็เสร็จภายในสองชั่วโมงอยู่แล้วครับนะแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะเขาก็เลือกกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันใกล้ๆกันอยู่แล้วนะ อืม นี่คือผมไม่รู้นะครับว่าทาง Skootar เขาคิดยังไงอ่ะแต่ว่าเขาน่าจะลดภาระนั่นแหละเอาง่ายๆเลยลดภาระแล้วอ้างอ้างว่า ผู้ป่วย complain มาอะไรเงี้ยเยอะนะครับมันก็ต้องสมควร complain อยู่แล้วครับมันก็ช้าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่รับอาหารแล้วมาจะมาว่าคนขับก็ไม่ได้นะครับว่า เออมาส่งช้าเออมีเหตุการณ์หนึ่ง ขอเล่าสักหน่อย เหตุการณ์ เออ เออในงานในตัวแอปมันอยู่ที่ประมาณแปดโมงมั้งครับแปดโมงแล้วก็ อยู่ที่แปดโมงครึ่งมั้งครับนะคือช่วงกลางๆเดือนนะครับที่เออเขาเปิด รับสมัครใหม่ๆนะครับอือหือกินค่ารอกันกระจายเลยครับแต่ว่าค่ารอตรงนี้ก็คือมีสองตัวแต่ว่ากินได้ตัวเดียวใช่ไหมแต่อย่างน้อยมันก็ค่ารอนั้นอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะสองชั่วโมงอ่ะ เออเพิ่มมาประมาณร้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย รอแปดโมงของมาสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยแล้วไปส่งลูกค้าบ่าย มีนะครับมีนะครับแต่ว่าตอนนั้นคือผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับอืมมันไม่ได้ถ่ายไว้มัน มัน มันไม่ได้คิดขนาดนี้ไงเพราะว่า <laughs> ไม่ได้คิดว่าเอ่อของ Skootar จะเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะครับผมนะ เอ่อในหัวอยากจะพูดอะไรอีกเนาะ ตอนนี้คือมาคิดวิเคราะห์นะครับว่าทำไม Skootar ถึงเปลี่ยนนะครับก็ตามนั้นแหละครับลด ลดนะครับลดลดการใช้จ่ายนะครับเพราะว่า Skootar ก็ไม่ใช่บริษัทใหญ่ก็ตามบอกตามตรงนะเพราะว่าแต่ละครั้งนะครับเนี่ยคืออ่าที่ข้อมูลที่ผมรู้นะครับข้อมูลที่ผมรู้นะครับก็คือทางร้านต่างๆที่อยู่ในส่งผู้ป่วยนะครับเขาได้รับออเดอร์จาก สาธารณสุขนะครับผมนะปุ๊บแล้วก็ทางร้านก็ทำตามนั้นแล้วก็ทำตามนั้นแล้วก็ส่งสาธารณสุขเพื่อเบิกเงินนะครับ นะโอเคก็มันยุ่งยากอะไรอย่าไปสนใจเลยเราแค่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็พอนะเดี๋ยวเรา เอ่อ ไปรับงานดีกว่านะครับของผมงานตัวนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณ โอ้โหเหลือต้องชั่วโมงครึ่งนะเออเดี๋ยวเวลาผ่านไปเร็วอยู่แล้วครับ ครับ ยามเช้าที่สดใสแดดกำลังมานะครับผม เราไปดูกันดีกว่าว่าเออเราจะได้กี่โมงนะครับก็ในในตัวแอปของผมเนี่ยเออมัน เจ็ดโมงครึ่งนะครับก็จะ เออ <coughs> อยากให้มันเป๊ะอยากให้มันเป๊ะถ้าไม่เป๊ะก็คือเอาไว้เป็นยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าการทำงานจริงมันเป็นยังไงเนาะโอเคครับก็ถือว่าตรงเวลาอยู่นะครับคือผมมาค่อนข้างเลทนิดนึงเนาะพี่ๆเขาก็ไปหมดแล้วก็แสดงว่า เออได้รับสินค้าค่อนข้างไวสินค้ามาค่อนข้างไว เออในงานของผมเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงหนึ่งนาทีสองนาทีเอง เนี่ยครับผมหมุดมันตรงที่ไหนล่ะครับเนี่ย ดูดิ สี่กิโล อ่ะตรงนี้คือซอยที่ลูกค้าบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ โอ้โห ดูปักผิดขนาดไหนอะปักผิดไปสี่กิโลอะนะครับผม คือเนี่ยคือต้องโทรทุกทุกออเดอร์เอาง่ายๆครับ นะ สวัสดีครับครับผมตอนนี้คือเอ่อมันจะมีสะพานเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลงลงสะพานมาใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ลงพี่ลงสะพานมาพี่มองขวามันจะมีร้านขายยาอยู่ให้เลี้ยวซอยนั้นนะคะพี่
อ๋อโอเคครับผมได้ครับครับ
ค่ะ
อ่าที่ผมถ่ายเนี่ยคือให้เป็นเอ่อ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเอาง่ายๆเพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่ามัน มันมันคือปักผิดโอ้ย ไม่มีอะไรจะพูด อ่าหลังจากที่หลังหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จแล้วนะครับผมนะก็มาสรุปตอนนี้คือทางแอดมินเขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่น ยังไม่ <laughs> เช่นอะไรล่ะก็ยกตัวอย่างเลยนะครับนะว่า ตอนที่ยังไม่แก้ไขนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบสามนะครับนะสองร้อยห้าสิบสามได้ตัวเดียวครับนะผมทำเร็วที่สุดแล้วนะครับโอ้โหปัญหาในการแก้นี่คือค่อนข้างเยอะเนาะเร็วที่สุดปุ๊บเสร็จงานยังไม่มีงานเหลือให้เลยครับยังไม่มีงานเหลือที่จะกดตัวที่สองเลยนะครับผมไม่ทันเลยนะครับผมนะหลังจากแก้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ได้มาสามร้อยสามสิบบาทนะครับผม ถ้าบวก ขึ้นมาก็น่าจะได้เพิ่มมาประมาณแปดสิบบาทหลังจากแก้ไขเสร็จนะครับผม ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับเกณฑ์เกณฑ์นะครับเกณฑ์ที่ว่า เอ่อสองตัวสามร้อยประมาณนั้นของผมนะสำหรับผมนะผมเอาแค่สามตัว ใช่ดิ ร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยอ่ะเกณฑ์เกณฑ์ของผมนะเออแต่ว่า หลังจากที่เขาปรับแล้วอ่ะโอกาสได้สี่ร้อยผมบอกเลยนะครับยากมากสามร้อยก็ยากเพราะว่าปกติคือเขายิงงานมาผมเห็นแล้วครับตอนเช้าก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบอัพอัพนะครับร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบอาจจะ ทะลุถึงสามร้อย สี่ร้อยก็จริงครับแต่ว่างานมันค่อนข้างกระโดดนะกระโดดคือ จุดนี้กับจุดนี้มันคนละที่กันแล้วก็การวิ่งมันมันค่อนข้างไกลแล้วค่อนข้างไกลมันได้แค่เอ่อสามร้อย สี่ร้อยแต่ส่งแปดจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับหลังจากที่เขาแก้ เอ่อกฎใหม่นะครับนะกฎ <laughs>
<laughs> กฎตามสถานการณ์นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมลงไปเนี่ยเขาจะมีกฎอะไรใหม่มาอีกไหมนะครับ แต่ว่าเอ่อก็ก็พูดไปแล้วนะครับ ว่ามีคนบ่นนะครับ แต่ก็ยังมีคนวิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่แต่ขอให้ได้บ่นนะครับผมนะโอเคครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็ตาม เอ่อตามที่เพื่อนๆวิ่งกันแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับผมผมไม่รู้ว่าผมจะได้วิ่งต่อไหม เพราะว่าถ้าคลิปคำนวณดีสำหรับผมมันมันไม่มีคุ้มไม่คุ้มนะครับนะสำหรับผมนะมันไม่มีคุ้มไม่คุ้ม แต่ว่ามันเสียเวลาผมมากเลย เพราะว่าอ่าคืองานมียิงตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ไปยิงตีห้านะครับผม <laughs> ยิงตีห้านะครับ แล้วก็เอ่อยิงตีห้าปุ๊บ ผมกดงานได้ก็ไม่ใช่ว่าจะนอนต่อนะครับผม เราก็ต้องรอเวลาประมาณเจ็ดโมงหกโมงครึ่งเจ็ดโมงอะไรเนี้ยก่อนออกเดินทางนะครับ เพราะว่าไม่มีใครกล้านอนหรอกครับ นอนปุ๊บอาจจะเอ่อ อ้าว
เฮ้ย
หมู่บ้านเดียวกันดิพี่
เออ
อ่ะเราไม่มาส่งทีเดียวอะ
นั่นน่ะสิแล้วเดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่งด้วยอะ
ไปไหนไอไอ
โน่นอ่ะชัยพฤกษ์
เฮ้ยเพิ่งเหรอไอ้นั่น วัฒนาเปล่าไอของผมโดนโดนอ๋อคือ <laughs> มีพี่เฟสเกตมาพอดีนะครับ ส่งในหมู่บ้านเดียวกันเนาะอ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะ พูดถึงไหนแล้ววะ อ่า ก็คืออ่าคำนวณง่ายๆผมตื่นตีห้าตื่นมาแล้วใครจะหลับต่อใช่ไหมหลับต่อก็กลัวว่าจะไม่ตื่นครับ ก็ลากยาวจนถึงประมาณส่งถึงเก้าโมงอ่ะ เออ ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงห้าชั่วโมง วิ่งห้าชั่วโมงได้สามร้อยอย่างเงี้ย เออ แล้ว ผมก็ต้องมาวิ่งเฟกเกตต่อนะครับ ผมอาจจะไม่ได้วิ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันมันเสียเวลาผมนะ ถ้ามันได้เอ่อเงินค่อนข้างน้อยอย่างนี้นะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ